สำลีปั่นหูส่งเด็กเข้าโรงพยาบาล เจ็บเป็นหมื่นทุกปี เรามาเลิกใช้สำลีปั่นหูกันดีกว่ามั้งเนาะเนี่ยเป็นคำแนะนำจากทีมแพทย์ในอเมริกานะ หลังมีรายงานว่าทุกปีจะมีชาวอเมริกันจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ราย ที่ต้องเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บอันเป็นผลมาจากการใช้ที่ปั่นหู การแหย่สำลีปั่นหูเข้าไปในช่องหู อาจจะทำให้แก้วหูทะลุทำร้ายเนื้อเยื่ออ่อน หรือทำลายกระดูกหู นอกจากนี้ที่ปั่นหูก็ยังจะดันขี้หูให้ลึกเข้าไปในช่องหูมากขึ้น อาการบาดเจ็บที่หูเช่นนี้อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ติดเชื้อ หรือทำให้สูญเสียการได้ยิน ผลการศึกษาดังกล่าวมาจากการสำรวจพบว่าระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เด็กชาวอเมริกันจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพัน ราย ต้องถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน แล้วก็มีสาเหตุมาจากการใช้สำลีปั่นหู